มาฟังกันเด้อพี่น้องถ้าบ่อยากตกเครื่อง สิไปเมืองไทยตอนนี้แม่นบ่โอ้ยดีใจหลายอยากไปเมืองไทย รัฐบาลก็ประกาศออกมาแล้วว่า โอ้ย ผู้ใดฉีดวัคซีนเอ่อครบสองเข็มแล้วบ่ต้องกักตัวก็ได้ โอ้ยก็บ่ได้สนใจแล้วเนาะก็จัดการซื้อตั๋วเครื่องบินได้แล้วก็สิไปขึ้นเครื่อง แต่พอสิไปขึ้นเครื่องฮู้บ่พี่น้องเอ้ย ตกเครื่องค่ะ เพราะว่าทางสายการบินบอกว่าไสล่ะเอกสารเจ้าจากทางสถานทูตน่ะ อ้าวบ่มีนี่เหลือเวลาแค่สี่ชั่วโมงอ้าวโง่เง่ขี่รถไปทางสถานทูตเสียค่าใช้จ่ายค่ะพี่น้องขา เสียค่าใช้จ่ายการไปสถานทูตทางสายการบินก็บ่ให้ข้อมูลเฮาว่าเจ้าต้องเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ขายตั๋วตะพึดตะพือเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเฮาที่เดินทางไปเมืองไทยตอนนี้มีประสบการณ์ตกเครื่องค่ะ เพราะว่าไปเอาเอกสารทางสถานทูตบ่ทันเฮาก็คิดว่าคนไทยนี่นะจั่งใดไปประเทศไทยเฮาก็ได้มันบ่แม่นล่ะค่ะ ทางรัฐบาลประกาศออกมาก็จริง ว่าเฮาน่ะสามารถเดินทางไปประเทศไทยได้ช่วงนี้ โดยที่เฮามีพาสปอร์ตฉีดวัคซีนสองเข็มแล้ว แต่มันบ่แม่นมันมีเอกสารเพิ่มเติมที่เฮาต้องใช้เอกสารเพิ่มเพิ่มเติมที่เฮาต้องใช้มันมีอิหยังแหน่ หนึ่งฟังให้ดีๆเด้อถ้าบ่อยากตกเครื่องนั่น หนึ่งเอกสารนั่นก็คือหลักฐานการจองโรงแรม โรงแรมหนึ่งคืนสำหรับคนฉีดวัคซีนสองเข็มนะคะ มันสิมีสำหรับคนที่บ่ทันได้ฉีดฉีดบ่ครบหรือว่าบ่ทันได้ฉีดเลย แต่มื้อนี้เฮาสิเว้าถึงเรื่องคนที่ฉีดวัคซีนแล้วสองเข็ม เอกสารที่เฮาต้องใช้เพื่อที่สิแนบเข้าไปส่งไปให้ทางสถานทูตไทย มันมีอีหยังแหน่หนึ่ง เอกสารที่เฮาจองโรงแรมหนึ่งคืน แล้วโรงแรมที่เฮาจองนะ มันจะต้องอยู่ในเครือข่าย หรือที่รัฐบาลไทยกำหนดไว้เท่านั้น แล้วเฮาจะต้องเสียค่าตรวจโควิดเอง สามพัน บาท เพิ่นว่ามาจั่งซั้นเด้ตามประสบการณ์เพิ่น อ่ะเมื่อเฮามีหลักฐานนี้แล้ว มันก็ต้องแนบตั๋วเครื่องบินของเฮาเข้าไป แล้วก็แนบพาสปอร์ตที่เฮาน่ะได้ฉีดวัคซีนครบแล้วสองเข็มครูวารีสิเอาลิงก์นะคะ ไว้ใต้คลิปนี้ พอเฮากดลิงก์เข้าไปนะคะ ลิงก์ที่ครูวารีเอาไว้ใต้ใต้คลิปนี้นะ เขาเจ้าสิให้เลือกว่าเฮาเป็นคนไทยหรือคนต่างชาติ เมื่อเป็นคนไทยเพราะมันก็สิมีให้เฮากรอกเฮาก็กรอกไปตามนั้น แล้วเฮาต้องแนบ เอกสาร หน้าพาสปอร์ตเฮาเข้าไปพร้อม เมื่อกรอกข้อมูลครบนะคะส่ง ไปนะคะ มันก็สิไปฮอดสถานทูต สถานทูตก็สิส่งอีเมลมาหาเฮาถ้าเอกสารใดมันบ่ครบ เพิ่นก็สิบอกเฮาตามนั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เฮาได้เอกสารตอบรับมาจากทางสถานทูตเฮาจะต้องก่อนขึ้นเครื่องนะคะ ต้องไปตรวจโควิด อายุการตรวจโควิดของเฮาที่เฮาบ่มีเชื้อต้องมีอายุนะคะ เจ็ดสิบสองชั่วโมงบ่ให้เกินนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเอกสารเหล่านี้พากันหาให้มันครบซะก่อนค่อยเดินทางคันซั้นมันสิตกเครื่องเด้ค่ะ ด้วยความฮักและหวังดีจากครูวาลีเด้อค่ะ เพราะฉะนั้นขอให้ทุกคนเดินทางด้วยความปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ